สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม บ่าวเกศนะครับ ในนกมานะครับ เป็นหลิ่วแกมนะครับเสียงกลางลงนะครับเสียงหองนะครับ ลองฟังเบิ่งว่าเพิ่นสีขันบ่แต่ว่านิ่งนะครับสนับปีกยังก็งามอยู่นะครับ ลองฟังเสียงขันไปนำกันนะครับ สีปากมานำบ่นะครับติดตามครับผม นกกระนิ่งดีครับผม สภาพนะครับ นกต่อนะครับ อยู่กับเจ้าของเก่า ได้เฉลย7 ตัวนะครับผมนะครับ เป็นนกสวย นะครับหางท่านในหางยักเซนนะครับเขาเนียดนะครับ เป็นนกที่นิ่งมากนะครับ ถ้าท่านไหนมองหานกต่อนะครับ สภาพ นางฟ้านะครับผม สังเกตสนับปีกนั้น เสียงฮ้องนะครับเป็นริ้วแกมนะครับผม หางว่านะฮักเปอร์เซ็นต์นะครับผม นะครับ สภาพนี่นะครับ15ใบแดงนะครับผมนะครับสอบถามเอาเกียรติได้นะครับผม นะครับผมก็ขอลานะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ